This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
วันนี้เราคงยังอยู่ในเรื่องของน้ำมันกันนะครับว่าทำไมพื้นที่ตะวันออกกลางจึงกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจชาติตะวันตกหลายหลายชาติเองพยายามที่จะเข้าไปขยายอิทธิพลของพวกเขาความเดิมในตอนที่แล้วครับเราพูดถึงเรื่องของการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่1นะครับและนำไปสู่เรื่องของการที่ชาวอาหรับในพื้นที่ของคาบสมุทรอาระเบียนั้นสามารถที่จะเข้าไปยังพื้นที่ของตนเองปลดแอกจากจักรวรรดิออตโตมันกันได้แต่ที่สุดแล้วฝ่ายของอังกฤษเองปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือกับพวกฮาชิไมต์ต่อแต่ว่าให้การสนับสนุนกับอีกหนึ่งกลุ่มอำนาจนั่นก็คือกลุ่มอัลซาอูดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นทางด้านของกลุ่มอัลซาอูดสามารถที่จะครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่เลยของคาบสมุทรอาระเบียและในปี 1932 ครับพวกเขาสามารถที่จะก่อตั้งประเทศใหม่ที่มีชื่อว่า Saudi Arabia มีความหมายว่าพื้นที่อาระเบียที่ครอบครองโดยตระกูลอัลซาอูดนี่แหละครับซึ่งความเดิมในตอนที่แล้วที่เราคุยถึงกันครับทางด้านของอังกฤษเองถึงแม้ว่าจะให้ความช่วยเหลือของบรรดาชาติอาหรับแล้วก็กลุ่มนะครับนักรบต่างๆในพื้นที่แต่พวกเขายังไม่ได้เริ่มการสำรวจนะครับว่าพื้นที่นั้นจริงๆแล้วมีบ่อน้ำมันจำนวนมากมายมหาศาลกันด้วยครับสำหรับรัฐ Saudi Arabia หรือที่เราเรียกกันว่าราชอาณาจักร Saudi Arabia นี้นะครับเริ่มต้นเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1932 ครับในเบื้องต้นกันเลยถามว่าระบบเศรษฐกิจของพวกเขานั้นประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างเบื้องต้นเลยนะครับแน่นอนสินค้าจากด้านการเกษตรพื้นที่ทะเลทรายครับจะมีพื้นที่เพาะปลูกได้จำนวนน้อยมากประเภทของพืชที่สามารถปลูกได้กับจำนวนน้อยมากนะครับหลักๆเลยคือผลมะเดื่อหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่าลูกฟิกนะครับไม่ว่าจะเป็นผลมะเดื่อสดก็ดีผลมะเดื่อแห้งก็ดีนอกจากนี้จากการที่พวกเขานั้นติดกับฝั่งทะเลแดงครับพวกเขาก็จะมีผลผลิตทางการประมงอยู่บ้างแต่อีกหนึ่งความหวังหลักๆเลยนะครับจากการที่พวกเขาสามารถยึดพื้นที่บริเวณเฮจาซซึ่งเป็นพื้นที่นะครับที่เป็นที่ตั้งของสองมหานครศักดิ์สิทธิ์นะครับของศาสนาอิสลามนั่นก็คือมักกะและก็มะดีนะห์ทำให้เขามีความคาดหวังว่าหนึ่งในรายได้หลักเลยของประเทศ Saudi Arabia น่าจะมาจากการที่มีชาวมุสลิมจำนวนมากมายนั้นมาประกอบพิธีฮัจญ์และก็ไปเยี่ยมเยือนนะครับนครของพระศาสดานั่นก็คือที่มะดีนะห์กันด้วยแต่ว่าเศรษฐกิจครับในยุคดังกล่าวต้องยอมรับว่าไม่ได้ดีมากนักสักเท่าไหร่ดังนั้นจำนวนของพี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางไปยัง Saudi Arabia ในเวลานั้นถือได้ว่ามีจำนวนน้อยเกินกว่าที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับ Saudi Arabia กันด้วยและส่งผลแบบนี้ครับทำให้กษัตริย์อับดุลอาซิสนะครับแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าราชบริพารแล้วก็ค่าราชการกันด้วย แต่ว่าครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับว่าหลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิออตโตมันไปแล้วครับบรรดาชาติมหาอำนาจในยุโรปครับอังกฤษก็ดีฝรั่งเศสก็ดีมีข้อตกลงซานเรโมพูดง่ายมีการเข้าไปนะครับขยายอิทธิพลในพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของจักรวรรดิออตโตมัน แต่ว่า Saudi Arabia พื้นที่ตรงนี้มิได้อยู่ในพื้นที่ในข้อตกลงของซานเรโมพูดง่ายๆไม่ได้อยู่ในพื้นที่อิทธิพลของมหาอำนาจในยุโรปที่มีการแบ่งเค้กกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และณเวลานั้นอีกหนึ่ง player ที่เข้ามาครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาชาติที่จริงๆแล้วเขาสามารถผลิตน้ำมันได้ด้วยตัวเองนะครับณเวลานั้นด้วยสายตาพญาอินทรีสหรัฐอเมริกาเล็งเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้คาบสมุทรอาระเบีย หน้าตาเป็นทะเลทรายเป็นไปได้ว่าอาจจะมีน้ำมันก็ได้ ดังนั้นครับสหรัฐอเมริกาจึงเริ่มต้นในการที่จะเปิดประตูที่จะออกไปสำรวจน้ำมันนอกจากพื้นที่ของตัวเองกันด้วย ซึ่งณเวลานั้นครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในยุคของแคลวิน คูลิดจ์ก็คือรัฐบาลของสหรัฐในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 มีนโยบายการค้าที่ก็เรียกกันว่าเปิดกว้างครับหรือว่า Open Door Policy และรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐในเวลานั้นที่มีชื่อว่า Herbert Hoover ได้พูดคุยให้บริษัทที่มีชื่อว่า Standard Oil of California มีสร้อยนิดนึงครับว่าแคลิฟอร์เนียมีความหมายว่าณเวลานั้นบริษัทของ Rockefeller เนี่ยมีการแตกออกมาเป็นบริษัทหลายๆบริษัท แล้วก็ Standard Oil California หรือที่เรียกย่อกันว่า SoCal เป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการทาบทามจากรัฐบาลอเมริกัน บอกว่านี่นายลงไป Saudi Arabia ไหม แล้วลองไปขุดเจาะน้ำมันดู ถ้าเกิดว่าหาพบนายอาจจะกลายเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับ ดังนั้นในปี 1932 ครับ ในเวลานั้น Standard Oil California เข้าไปยังราชสำนัก Saudi Arabia และมีการขอสัมปทานในการขุดค้นน้ำมันในภูมิภาคตะวันออกครับ ซึ่งภูมิภาคตะวันออกของ Saudi Arabia หากใครมองแผนที่จะพบว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะครับ ทางด้านของรัฐบาลของ Saudi Arabia ในเวลานั้น บอกว่าไม่มีปัญหาสำหรับพื้นที่ที่รัฐบาล Saudi Arabia ในเวลานั้นได้มอบให้กับ Standard Oil California นะครับเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางถึง 930,000 ตารางกิโลเมตร ท่านอาจจะถามว่าใหญ่ขนาดไหนวะคำตอบท่านลองคิดดูนะครับ ประเทศไทยทั้งประเทศ 513,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ที่ Standard Oil California ได้รับสัมปทานในการให้เข้าไปขุดเจาะและสำรวจ มีความหมายว่าใหญ่เกือบจะเท่ากับ 2 เท่าของประเทศไทย แถมระยะเวลาสัมปทานยาวนานถึง 60 ปีเต็มๆด้วย แต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยาก เพราะณเวลานั้นยังไม่มีใครรู้ครับว่าใต้ผืนทรายพวกเขาจะเจออะไรกันบ้าง หลังจากที่เริ่มต้นขุดเจาะในปี 1933 ครับ พวกเขาใช้เวลายาวนานจนกระทั่งถึงปี 1938 5 ปีหลังจากที่ทนร้อนอยู่ที่ทะเลทราย Saudi Arabia ความพยายามบรรลุผลสักทีครับ เพราะบ่อสำรวจหมายเลข 7 ที่มีชื่อว่าบ่อดำมัน ซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ในเมืองดาฮราน มีน้ำมันพวยพุ่งออกมาในปริมาณที่จะให้น้ำมันได้เป็นเวลาหลายสิบปีสำหรับหัวหน้าวิศวกรในครั้งนั้น ซึ่งก็เป็นนักธรณีวิทยาด้วย มีชื่อว่าแม็กซ์ สไตเนเคอร์ ชื่อนี้ต้องได้รับการจารึกครับ เพราะว่าเขาคือบุคคลที่ทำให้ Standard Oil California นั้น ค้นพบบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลย ดังนั้นมีความหมายว่า Standard Oil California ครับ เป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานในการพบน้ำมันจำนวนมากมายมหาศาล กลายเป็นบริษัทที่เหมือนกับว่าถือทองคำเอาไว้เป็นจำนวนมหาศาลทีเดียว ติดปัญหาแบบนี้ครับ พวกเขาได้รับสัมปทานจริงครับ แต่ว่าราชสำนักของ Saudi Arabia ในเวลานั้น ได้ค้นพบแบบนี้ ตามกฎหมายชาริยะแล้ว ไม่สามารถที่จะให้ชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะได้สัมปทานหรือไม่ได้สัมปทานนั้นนำเอาทรัพยากรธรรมชาติของ Saudi Arabia นั้นออกไปนอกราชอาณาจักรได้ ด้วยเหตุนี้ครับทำให้กษัตริย์อับดุลอาซิสครับต้องมีการแก้ไขกฎหมาย และเปิดช่องให้ Saudi Arabia นั้น สามารถที่จะอนุญาตให้ชาวต่างชาติส่งน้ำมันของตัวเอง ออกไปยังนอกราชอาณาจักรได้1 ปีให้หลังกษัตริย์อับดุลอาซิสครับเสด็จไปหมุนวาล์วส่งจ่ายน้ำมันที่เมืองดาฮราน และนำเข้าสู่ท่อส่งน้ำมันที่มีความยาว 69 กิโลเมตร ไปสู่ท่าเรือที่มีชื่อว่ารัสทานูราด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้น Saudi Arabia พลิกชะตาชีวิตของทั้งประเทศในเวลาเพียงแค่ข้ามคืน กลายเป็นมหาเศรษฐี ในขณะที่สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศที่มีแหล่งพลังงานที่มีความมั่นคง เพราะได้พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและมีสัมปทานที่มีอายุยาวนานมากถึง 60 ปี ในราคาที่ถูกมหาศาลเช่นเดียวกัน ถึงตรงนี้แล้วครับ หากว่าเราลองพอสกันดูนะครับ เราจะพบว่าบ่อน้ำมันหลักๆ ในพื้นที่ตะวันออกกลางครับ ก็เลยมี 2 บ่อหลัก อันได้แก่บ่อที่ 1 ครับ หรือว่ากลุ่มบ่อที่ 1 อยู่ในพื้นที่เปอร์เซีย ซึ่งต่อมากลายเป็นประเทศอิหร่าน อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทน้ำมันแองโกลอิราเนียน ในขณะที่อีกหนึ่งบริษัทก็คือ Standard Oil California ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกากันด้วย แต่สำหรับสหรัฐอเมริกาเองแล้วครับ เขาต้องการที่จะให้ Saudi Arabia นั้นเป็นพันธมิตรระยะยาวในเรื่องพลังงาน ดังนั้นก่อนสิ้นสุดสงครามโลกเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคือแฟรงค์ เดลาโน เด รูสเวลต์ได้มีการเดินทางนะครับโดยเรือรบ USS Quincy นะครับและขอเข้าพบขอเข้าเฝ้ากษัตริย์อับดุลอาซิสหลักๆเลยครับคือการกระชับสัมพันธ์และแน่นอนที่สุดต้องการความมั่นใจต้องการพันธสัญญาในเรื่องของพลังงานในพื้นที่ Saudi Arabia กันด้วย โดยที่ในครั้งนั้นแฟรงค์ เดลาโน รูสเวลต์ได้มีการมอบของขวัญที่ล้ำค่ามหาศาลให้กับกษัตริย์อับดุลอาซิสของ Saudi Arabia ด้วย และนั่นก็คือรถเข็นสำรองของประธานาธิบดี เพราะถือได้ว่ารถเข็นคันนั้นเป็นการเชื่อมใจระหว่างสหรัฐอเมริกาและ Saudi Arabia หลังจากนั้นเพียงแค่ 6 ปีคือในปี 1951 ครับ บริษัท Standard Oil California ได้ค้นพบอีกหนึ่งบ่อน้ำมันที่มีชื่อว่าซาฟานิยาเป็นบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดที่สหรัฐอเมริกานั้นได้พบนอกจากแผ่นดินของสหรัฐอเมริกากันเอง ในปี 1957 ครับ พวกเขายังได้พบกับแหล่งน้ำมันอีกหนึ่งแหล่ง นั่นก็คือที่เมืองกวาวา ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอีกหนึ่งบ่อกันด้วย หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ครับ ชาติตะวันตกเองก็ยังคงที่จะขุดน้ำมัน แล้วก็ได้น้ำมันราคาถูกออกมาใช้ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของตัวเอง อุตสาหกรรม วิทยาศาสตร์ รวมถึงกิจการกองทัพของตัวเองมาต่อเนื่องกันด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเรามองไปที่ประเทศที่ก็เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติครับ ประเทศเหล่านี้มีความมั่นคงมากขึ้น และพวกเขาเองก็เริ่มต้นตระหนักแล้วว่าทำไมจึงจะต้องเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะยิ่งเลย ชาวตะวันตกต่างชาติต่างภาษา เข้ามาขุดเจาะน้ำมันทรัพยากรธรรมชาติของตัวเอง และให้พวกเขานั้น นำน้ำมันไปใช้เพื่อต่อยอดความรุ่งเรืองในราคาที่แสนจะถูกเลย ดังนั้นครับทางด้านของบริษัทต่างๆ ในกลุ่มประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Saudi Arabia ก็ดี หรือในเปอร์เซียหรือว่าอิหร่านเองก็ดี ก็ได้เริ่มต้นคิดครับว่าจะเริ่มต้นตั้งบริษัทของตัวเอง หรือแม้กระทั่งเอาบริษัทที่ต่างชาตินั้นเข้ามาตั้งในพื้นที่ของตัวเองนั้น เข้ามาเป็นกิจการของประเทศตัวเองกันด้วย เรามาเริ่มต้นไปดูกันที่อิหร่านกันก่อนครับ จากการที่ณเวลานั้นภายใต้การปกครองของรัฐบาลประชาธิปไตย นายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกของอิหร่านครับ เริ่มต้นมีความตระหนักในข้อนี้ว่าทำไมเราจะต้องให้ต่างชาติสูบน้ำมันไปใช้ในราคาถูกๆ จึงได้มีการเริ่มต้นในการวางแผนการทวงคืนทรัพยากรบ่อน้ำมันตัวเองนั้น คืนจากบริษัท Anglo Iranian Oil Company เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 1951 นะครับ โดยนายกรัฐมนตรีมอสซาเดกก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่ชนะการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนี่แหละครับ เริ่มต้นมีการประกาศแผนการในการยึดบริษัทนี้เข้ามาเป็นบริษัทแห่งชาติของรัฐบาลอิหร่าน แล้วก็จะมีการไล่หุ้นส่วนชาวอังกฤษนั้นออกจากประเทศ เพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาพวกอังกฤษนั้นใช้ทรัพยากรของตัวเองมายาวนานจนเกินไปแล้ว ถึงเวลาแล้วที่อิหร่านจะต้องทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติเป็นของตัวเขาเองกันด้วย โดยในเวลานั้นครับรัฐบาลของอังกฤษ ซึ่งก็เป็นช่วงรอยต่อระหว่างนายกรัฐมนตรีเคลเมนต์แอตลีกับ Winston Churchill สมัยที่2ครับได้มีการพิจารณานะครับว่าควรที่จะมีการส่งกำลังของอังกฤษเนี่ยเข้าไปยึดบ่อน้ำมันที่บริเวณพื้นที่อาบาดานหรือเปล่า โดยที่ได้มีการเตรียมการนะครับว่าสิ่งนี้จะเป็นปฏิบัติการทางการทหารที่มีชื่อว่า Buccaneer แต่ท้ายที่สุดแล้วครับนายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือเคลเมนต์แอตลีปฏิเสธการใช้กำลังในการรุกรานในขณะเดียวกัน Winston Churchill เองพิจารณาครับเพราะตัวเขาเป็นคนที่เห็นความสำคัญของน้ำมันกันมาโดยต่อเนื่อง คิดอยู่ว่าควรที่จะมีการเข้าไปยึดหรือเปล่าถ้าไปแค่ชาติเดียวกำลังนั้นจะเพียงพอหรือเปล่านะครับดังนั้น Winston Churchill จึงได้มีการติดต่อไปยังอีกหนึ่งชาติตะวันตกซึ่งถือได้ว่าเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดมากนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับต่อสายคุยกับประธานาธิบดีแฮร์รี่ทรูแมนเพื่อขอความช่วยเหลือกับปฏิบัติการนี้คือบุคเนียแต่ที่สุดแล้วครับณเวลานั้นถ้าใครรู้จักกับแฮร์รี่ทรูแมนซึ่งเป็นคนจุดประกายของสงครามเย็นในเวลานั้นเขาใช้สรรพกำลังทุ่มเทความพยายามทั้งหมดในการรบในสงครามเกาหลีครับดังนั้นแทนที่จะให้ความช่วยเหลือในอิหร่านเขากลับถามเชอร์ชิลว่าเมื่อไหร่จะมีการส่งกองกำลังไปช่วยอเมริกาที่เกาหลีใต้ ที่สุดแล้วกลายเป็นว่า พวกเขาไม่สามารถที่จะเดินหน้าในการคัดง้างความพยายามของโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกกันได้ แต่ว่าหลังจากนั้นครับหลังจากที่ แฮร์รี่ทรูแมนหมดวาระ สหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือดไวท์ไอเซนฮาวเวอร์ดังนั้นไอเซนฮาวเวอร์ได้มีการพูดคุยกันกับ Winston Churchill และบอกแบบนี้ พวกเรามาหาแผนการกันดีไหมและแผนการที่สองชาติตะวันตกคิดขึ้นมาคือการใช้วิธีการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลประชาธิปไตยของโมฮัมเหม็ดมอสซาเดก แผนการนี้ สหรัฐอเมริกาเรียกว่าปฏิบัติการ Ajax Operation พวกอังกฤษเรียกปฏิบัติการกองกำลังผสมนี้ว่า Operation Boots เริ่มต้นจากการสร้างฉากให้มีผู้ชุมนุมประท้วงโมฮัมเหม็ดมอสซาเดกตามท้องถนนจากนั้นให้ผู้บัญชาการกองทัพของอิหร่านคือฟัสโลลอซาเฮดีทำการรัฐประหารและจับมอสซาเดกเข้าคุกและยกกษัตริย์เรซาชาปาลาวี ขึ้นมาเป็นประมุขและเป็นผู้นำรัฐบาลจากเดิมเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีกษัตริย์เป็นประมุขเปลี่ยนระบอบกลายเป็นระบอบราชาธิปไตยโดยที่กษัตริย์พระองค์นี้ก็คือพระเจ้าชาเรซาชาปาลาวีกลายเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางพลังงานของสองมหาอำนาจในอ่าวเปอร์เซียต่อไป สำหรับกระบวนการในการแปลงบริษัทแองโกลอิราเนียนให้กลายเป็นบริษัทของรัฐบาลนั้นสิ้นสุดไปในทางนิตินัยครับแต่หลังจากนั้นก็ต้องยอมรับว่าอิทธิพลของสหราชอาณาจักรในอิหร่านนั้นยังคงมีอยู่และบริษัทดังกล่าวเปลี่ยนชื่อจากเดิม Anglo-Iranian Oil Company กลายเป็นบริษัท British Petroleum หรือว่าบริษัทพลังงานแห่งอังกฤษต่อไป สำหรับในทศวรรษที่ 60 ครับบรรดาชาติผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยเริ่มต้นตระหนักถึงความสำคัญในการที่จะมีอำนาจต่อรองของพวกตัวเองในฐานะเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นดังนั้น 5 ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันขนาดใหญ่ของโลกจึงได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะ รวมกลุ่ม และจะได้มีอำนาจต่อรองมากขึ้น 5 ชาติดังกล่าวคือ 4 ชาติครับในพื้นที่ตะวันออกกลาง อันได้แก่ราชอาณาจักร Saudi Arabia อิหร่าน อิรัก และก็กาตาร์สำหรับอีกหนึ่งประเทศครับเป็นประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันมหาศาลแต่ว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตะวันออกกลาง นั่นก็คือเวเนซุเอลา ทั้ง 5 ประเทศได้มีการประชุมร่วมกันในวันที่ 14 กันยายนปี 1960 ที่แบกแดด หลังจากนั้นได้มีข้อตกลงรวมกันว่าจะมีการตั้งองค์กรผู้ส่งออกน้ำมันของโลก นั่นก็คือองค์กร OPEC นั่นเอง โดยตั้งขึ้นในปี 1965 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองหลวงของประเทศออสเตรีย นั่นก็คือเวียนนา หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าทุกประเทศไม่มีประเทศไหนเลยที่อยู่ในยุโรป แต่แล้วทำไมถึงมาตั้งสำนักงานใหญ่ที่ออสเตรียก็คือที่กรุงเวียนนาคำตอบง่ายๆครับแรกทีเดียวตั้งใจที่จะมีการให้ตั้งสำนักงานใหญ่ของ OPEC เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลาง แต่เวเนซุเอลาเองเกรงว่าในวันหนึ่ง ตัวเองจะขาดอำนาจต่อรอง เพราะว่าถูกล้อมกรอบด้วยชาติซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน ดังนั้นจึงขอให้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นกลาง แรกทีเดียวเลยครับ พวกเขาตั้งใจที่จะ ตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่ที่สุดแล้วรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์รัฐบาลกลางเอง มองว่าไม่อยากที่จะให้สิทธิพิเศษทางการทูตกับเจ้าหน้าที่ของ OPEC ดังนั้นกลุ่ม OPEC เลยหาพื้นที่ใหม่ แล้วก็ไปตกอยู่ที่นครเวียนนาที่ออสเตรียนั่นแหละครับ แต่ว่าในกรอบเวลาดังกล่าวครับทศวรรษที่ 40 50 60 ถ้าเราไปมองทับกันกับเรื่องของการเมืองโลก ท่านคงจะจำกันได้นะครับว่ามีเหตุการณ์สำคัญนั่นก็คือในปี 1948 ครับที่สหประชาชาตินั้นได้มีการประกาศรับรองการเป็นเอกราชของรัฐเกิดใหม่ นั่นก็คือรัฐอิสราเอล และสิ่งนี้แหละครับก็นำไปสู่ความแตกแยกและความไม่สมานฉันท์ระหว่างกลุ่มประเทศที่มีการส่งน้ำมันไปยังตะวันตก กับกลุ่มชาติตะวันตกกันด้วย ซึ่งสิ่งนี้ทางด้านของชาติซึ่งเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติก็คือน้ำมัน อย่างเช่นชาติกลุ่มตะวันออกกลางเอง จึงได้ใช้น้ำมันนั้นมาเป็นสิ่งต่อรองในการที่จะทำให้ชาติตะวันตกนั้นจำเป็นต้องลดการให้การสนับสนุนกับรัฐอิสราเอล ซึ่งถือได้ว่าเป็นคู่สงครามโดยตรงกับกลุ่มสันนิบาตอาหรับ หรือว่าอาหรับลีกในเวลานั้นกันด้วย ดังนั้นเราจะได้เห็นนะครับว่าในช่วงเวลาดังกล่าว การแสดงจุดยืนของชาติซึ่งอยู่ในตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนรัฐปาเลสไตน์นั้น จะใช้น้ำมันเป็นเครื่องต่อรองกันมาโดยตลอด ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรวมถึงอิหร่านเองก็ดี รวมถึง Saudi Arabia ซึ่งอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในสงครามกันโดยตรง แต่กระนั้นก็ตามแต่ครับ มีการใช้น้ำมันนั้นเป็นเครื่องต่อรอง เพราะรู้ว่านั่นคือเครื่องต่อรองหลักที่สุดเลย ที่จะทำให้ชาติตะวันตกต้องเกรงกลัวพวกเขากันด้วย แต่เป็นที่น่าสนใจอย่างนึงครับ ก็คือในปี 1971 ครับในเวลานั้นเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเริ่มค่อนข้างที่จะทรุดตัวอยู่พอสมควร และจนกระทั่งทำให้สหรัฐอเมริกานั้นต้องมีการประกาศสิ่งที่เขาเรียกกันว่า Nixon Shock กล่าวคือการยกเลิกการผูกมูลค่าของเงินดอลลาร์เอาไว้กับทองคำซึ่งได้มีการกำหนดเอาไว้ในข้อกำหนด Bretton Woods ซึ่งในเวลานั้นที่เรียกกันว่าปรากฏการณ์ Nixon Shock ครับทำให้สหรัฐอเมริกานั้นจำเป็นต้องหาพื้นฐานใหม่ของเงินดอลลาร์คือย้ำให้มั่นใจว่าสกุลเงินดอลลาร์ของพวกเขานั้นยังจะเป็นที่ยอมรับต่อไป ถึงแม้ว่าท่ามกลางความขัดแย้งนะครับระหว่างอิสราเอล ปาเลสไตน์ สันนิบาตอาหรับและชาติตะวันตก ในเวลานั้นประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ได้มีการพูดคุยกันกับบรรดาผู้นำนะครับของชาติผู้ส่งออกน้ำมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในกลุ่มตะวันออกกลาง ขอแบบนี้ ขอให้พวกท่านนั้นมีการซื้อขายน้ำมันด้วยสกุลเงินดอลลาร์เท่านั้น หากว่าพวกท่านขายน้ำมันแล้ว อยากให้พวกท่านนั้นเก็บเงินที่ท่านขายไว้ได้อยู่ในสกุลเงินดอลลาร์ เพราะเราอยากให้เกิดระบบที่เขาเรียกกันว่าเปโตรดอลลาร์ จริงๆเปโตรดอลลาร์มีความหมายว่าเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักในการซื้อขายน้ำมัน ไม่ได้เป็นเงินสกุลใหม่นะครับ แต่ด้วยสิ่งเหล่านี้เองครับทำให้จากวันนั้นสู่วันนี้ ครั้งใดก็ตามที่จะมีการซื้อขายน้ำมันกันขนาดมหึมา โดยหลักแล้วสกุลเงินแรกและสกุลเงินหลักที่จะมีการซื้อขาย ก็คือสกุลเงินเปโตรดอลลาร์หรือว่าสกุลเงินดอลลาร์จวบจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้นี่แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ โลกนี้ไม่มีอะไรที่ยืนอยู่ตลอดไป เพราะว่าในปี 1978 ครับ เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งสำคัญในอิหร่าน ซึ่งณเวลานั้นพระเจ้าชาถือได้ว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมากของทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรด้วย ในเวลานั้นคนที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของอิหร่านก็คืออายาโตเลาะห์โคไมนี ซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนานิกายชีอะห์จากเมืองคม ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ฝรั่งเศส โดยในช่วงปี 1978 มีจำนวนประชาชนจำนวนมากทีเดียวที่เกิดความไม่พอใจกับระบอบการปกครองของพระเจ้าชา ผนวกกับการแสดงจุดยืนของอายาโตเลาะห์โคไมนี และการเดินทางเข้ามาในอิหร่านของอายาโตเลาะห์โคไมนีทำให้พระเจ้าชาแห่งอิหร่านสละราชบัลลังก์ในต้นปี 1979 และมีความหมายเช่นเดียวกันว่า มิตรภาพที่เคยมีอยู่ระหว่างโลกตะวันตกกับอิหร่านก็จบสิ้นลงในเวลานั้น ความมั่นคงทางพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งของอิหร่านก็สิ้นสุดลงในเวลานั้น และด้วยสาเหตุนี้แหละครับ เราก็จะเห็นเป็นข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าโลกตะวันตกเองนะครับมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการที่จะเข้าไปมีอิทธิพล ในเรื่องของการผลิตน้ำมัน ปริมาณน้ำมัน และราคาน้ำมัน รวมถึงการครองพื้นที่ขยายอิทธิพลให้ได้มากที่สุดในพื้นที่ตะวันออกกลางกันด้วย ด้านหนึ่งครับการที่มีพลังงานอย่างเช่นน้ำมันซึ่งถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดสำหรับเศรษฐกิจในศตวรรษที่ 20 21 เป็นสิ่งที่เป็นความโชคดีครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าการที่มีพลังงานมีทรัพยากรธรรมชาติในเชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญแบบนี้ก็ทำให้พื้นที่ตะวันออกกลางกลายเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้ง ความสงบสุขในพื้นที่ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นง่ายๆเพราะหลายประเทศซึ่งเป็นระดับมหาอำนาจต้องการขยายอิทธิพลของพวกเขาในพื้นที่ที่มีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์แบบนี้กันอย่างต่อเนื่อง พวกเราเองครับในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งเป็นอะตอมในจักรวาลของระบบเศรษฐกิจโลกยุคที่ยังต้องใช้น้ำมันอยู่ ประเด็นนี้ประเด็นประวัติศาสตร์น้ำมันจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามครับในโลกยุคปัจจุบันนี้ แหล่งน้ำมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แต่เพียงพื้นที่ตะวันออกกลางและกลุ่มประเทศ OPEC แต่มีแหล่งน้ำมันเพิ่มขึ้นมากมาย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรด้วยพัฒนาการของโลกที่เติบโตไปเรื่อยๆน้ำมันก็ยังกลายเป็นสินค้าที่มีมิติทางการเมืองระหว่างประเทศอยู่เสมอครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.